เพิ่มพื้นที่ว่างมือถือด้วยการล้างไฟล์ขยะใน TikTok ทำง่ายๆ แตะแอป TikTok แตะโปรไฟล์ขวามือล่างสุด จากนั้นแตะไอคอนเส้น สาม เส้นแนวนอน แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลื่อนลงมาตรงหัวข้อ แคชและข้อมูลเซลลูลาร์ แตะเพิ่มพื้นที่ว่าง รอให้ระบบประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงแคชหรือไฟล์ขยะ แตะล้าง ระบบจะขึ้นมาว่าล้างแคชหรือไม่ แตะล้าง ต่อมาตรงดาวน์โหลด แตะล้าง ระบบจะขึ้นมาว่าลบรายการที่ดาวน์โหลดหรือไม่ แตะล้าง แค่นี้เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ว่างมือถือ แก้ช้าอืดหน่วงได้ง่ายๆ กดติดตาม แจ้งเตือน หัวใจเม้นแชร์ครับแม่ๆครับ